วันนี้มาเดินแบบเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากค่ะ ดีใจมากๆ ก็เป็นการร่วมงานกับพี่เพชรอีกรอบหนึ่งดีใจมากๆเลย
มีการซ้อมเยอะขนาดไหนการเดินแบบ
โห มากเลย เพราะว่าปกติเราก็จะเต้นเนาะ เราไม่เคยเดินมาก่อน
อ่าอ่าอ่า
พอมาเดินก็แบบว่าตื่นเต้นค่ะ ได้ร่วมกับพี่ๆ professional เยอะมากเลย ดีใจมากๆค่ะ
อืมเรียกว่าเป็นครั้งแรกการเดินแบบของเราไหมคะหรือว่าหลังแบบ
ความจริงเคยเดินมา สองสาม ครั้งค่ะที่ไทย แต่ว่าครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ภูมิใจ เพราะว่าได้เดินให้กับพี่เพชรด้วย แล้วก็แบรนด์นี้ก็แบบเลิศอ่ะ คือทุกคนต้องรู้จักอ่ะ
อ่า เราจัดไปยังสักชุด
อุ้ยมีหนูมี
อ่า
มีกระเป๋า
อ่า
จัดกระเป๋า
อืมส่วนตัวเราก็ชื่นชอบแบรนด์ของพี่เพชรอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ คือความจริงเคยใส่ถ่าย เอ็ม วีด้วย
อ่า
I like boys นะ ไปดูกันได้ จะมีหนูใส่ชุดนี้แวบๆอยู่
อ่าอ่าสุดท้ายนี้ให้เราฝากหน่อยค่ะสำหรับแบรนด์ของเพชร
ค่ะ ก็ฝากแบรนด์นี้ด้วยนะคะ เป็นแบรนด์ที่รักโลกมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนลองมาใส่กัน เพราะว่ามันมีความเก๋ในตัว หรือว่าใครที่ไม่อยากใส่ก็สามารถซื้อเป็นพวกกระเป๋า หรือว่าเป็นสร้อยกำไลมือได้นะคะ พร้อมจัด
อาฮาน่าเขาบอกว่าผมเมื่อไหร่จะเป็นสีดำคะ
โห ยากอะพี่ คือแบบ
อ่า
<laughs> เราชินกับตัวเองผมทองไปแล้ว พอแบบ คือเคยมีความคิด เคยมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า อุ๊ย หรือฉันจะกลับไปผมดำ เพราะว่าเบื่อผมทอง แต่ว่าก็จะมีทีมงานมาสะกิดว่าแบบ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ทองก่อนอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ โอเค happy กับผมทอง
มันยากไหมถ้าจะแบบกลับไปเปลี่ยนเป็นผมทองอะไรเอ้ยผมดำ
เอ้ย ผมดำอะ ยากนะพี่แบบจำหน้าตัวเองไม่ได้อะ
อ่า
คือหนูอาจจะชอบใส่วิกอยู่แล้ว ชอบเอฟวิกมาใส่เล่น แล้วก็แบบเคยสเปรย์ผมอะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าแบบจำหน้าไม่ได้ แต่งตัวยากจัง ก็เลยคิดว่าผมทองนี่แหละเหมาะกับแฮนน่าที่สุดในโลกใบนี้ ไม่มีใครเหมาะเท่าหนูละ
อ่า <laughs> แล้วถ้าจากผมทองเราอยากทำสีผมอะไรที่แบบว่า
สีส้มละกัน
อ่า
รู้สึกว่าสีทองกับสีส้มเป็นสีที่แบบว่าทำแล้วหน้า bright มากๆก็เลยคิดว่าผมส้มไม่นานนี้แน่นอน
อ่า
เจอเลย
อ่า plan ไว้แล้วใช่ไหมคะ
แผนเรียบร้อย พี่เจอแน่อีกไม่กี่วัน
เพลงใหม่หรือว่ายังไง
ไม่เพลงใหม่ค่ะ ทำตาม feel
อ่าไอ้น่าถามถึงไอ้นี่หน่อยเปิดคาเฟ่เป็นไงบ้างใช่ค่ะ
ที่ลาวใช่เพิ่งเปิดคาเฟ่ที่ประเทศลาวนะคะ ก็ไปอุดหนุนกันได้ ความจริงหนูเปิดเป็นร้าน multi-brand ชั้นล่าง
ค่ะ
แล้วก็ชั้นบนว่างพอดีก็เลยทำคาเฟ่แบบ art cafe เล็กๆน้อยๆนะคะ ใครที่อยู่ประเทศลาวก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ
เป็นไงคาเฟ่นี้มันพิเศษขนาดไหน
พิเศษขนาดไหนเหรอคะ ก็เพราะหนูทำนี่แหละมันเลยพิเศษไง คือก็จะมีแบบเครื่องดื่ม มีแบบกิจกรรม เพราะว่าวัยรุ่นลาวเนี่ยก็แบบว่า
อ่า
คือด้วยความที่ประเทศมันเล็กไม่ค่อยมีกิจกรรมทำ หนูก็เลยคิดว่า
อืม
เอ้ย ทำคาเฟ่ที่แบบว่าคนสามารถมาแบบมาเล่นบอร์ดเกม มา painting อะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นแหล่งหนึ่งที่ทำให้วัยรุ่นได้ออกมาหากิจกรรมทำที่ประเทศลาว
อ่า อ่ามันยากไหมกว่าจะมาเป็นธุรกิจคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ยากนะคะพี่แบบโหเกือบ เกือบหนึ่งปีกว่าจะเกิดสิ่งนี้ เพราะว่าเราแบบด้วยความที่ว่าหนูอยู่ที่ไทยด้วย แล้วก็ทีมหนูอยู่ที่ลาวหนูก็ต้องแบบว่าคุยกันตลอดเวลาทั้งเรื่องการแบบจะเปิดไหมไม่เปิดคือหนูอะไม่กล้าเปิดสักที แต่ว่าเพื่อนก็กดดันแบบว่าเปิดเถอะเธอต้องมั่นใจแล้ว แล้วก็คิดว่าโอเคเปิดเริ่ม
อ่าอันนี้คือเป็นธุรกิจของเราเองหรือว่าร่วมหุ้นกับคนอื่น
ความจริงของหนูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อ่า
แต่แค่แบบว่ามีทีมเบื้องหลังที่เขาแบบเคยมีประสบการณ์เขามาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าความจริงคือทุนเราร้อย
อืมลงทุนเยอะไหมคะ
เยอะมาก เยอะมาก
<laughs>
เยอะมากๆใช่ค่ะ
เยอะแบบนี้ต้องทำงานหนักกว่าเดิมไหมแฮนนา
หนูต้องการงานนะคะ ทุกคนสามารถจ้างได้นะคะ เล่นได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ร้องเต้นเล่นเดินทำได้หมด
เอ่อนอกจากธุรกิจคาเฟ่แล้วเห็นบอกว่ายังเปิดแบรนด์ที่ไทยด้วย
ใช่
อ่า
ความจริงทำแบบทำน่ารักน่ารักเป็นแบรนด์แบบว่ากระเป๋าเล็กๆน้อยๆค่ะกระเป๋าผ้าคือเราเป็นคนของเยอะมากก็เลยคิดว่าอุ๊ยทำอะไรที่ตัวเองชอบแล้วกัน
อ่า อืมอืม อ่า
ก็คิดว่ากระเป๋าผ้าแล้วกันเปิดตัว แต่อนาคตอาจจะทำอย่างอื่น ผีเข้าผีออกไม่รู้นะคะ ก็รอดูกัน
คิดค้นนานไหมคะสำหรับแบรนด์กระเป๋า
คิดนานความจริงก็ลองจากกระจกเลย
อืม
คือตอนแรกจะทำกระจกแต่ว่าเราไม่มั่นใจไม่กล้าขายก็เลยเอาไปแจก แล้วก็มาทำกระเป๋าละกัน ก็สักพักค่ะสักพักใหญ่ๆเลยเกือบปีเหมือนกัน
อ่า โฟอีฟได้ถือกันบ้างหรือยังคะ
ยังยังไม่ได้ให้เพื่อนเลยไม่กล้าให้เพื่อนกลัวเพื่อนแซวอ่ะคุณแม่
อ่าเราจะให้ใครก่อนคะใน โฟร์ อีฟ
ให้ทั้งหกคนเลยค่ะ
อ่าพร้อมกันเลย
พร้อมกันพร้อมกันเดี๋ยวให้เลย
อ่าได้เขาโปรโมทด้วยช่วยด้วยไหมคะเนี่ย
มันไม่ต้องโปรโมทหรอกแค่ใส่ก็ happy ละ
อ่า
เราอย่าแอบแบบเงียบๆให้ไม่ต้องให้คนรู้จักเยอะเขิน
<laughs> แต่ออกสื่อนี่คือคนรู้จักเยอะนะ
โอ๊ยตายแล้วนะคะ อุดหนุนได้นะคะ
เออเรียกว่าช่วงนี้หันมาเอาดีด้านธุรกิจมากขึ้นไหมคะแฮนนา
ชอบชอบมากคือความจริงสนใจในเรื่องนี้นานแล้ว
อ่า
แต่ด้วยความที่ว่าเราเป็น girl group เราต้องเต้นเนาะเราก็ต้องแบบโฟกัสงานเรา
อ่า
พอเราว่างเราก็ไปทำส่วนนี้ ค่อยๆ ประกอบประกอบให้มันเป็นร่างไป
อืมขึ้นแท่นเป็นนักธุรกิจสาวหนึ่งคนได้เลยไหมคะเนี่ย
อุ๊ยเอาแบบสตาร์ทอัพละกันค่ะ
อ่า
ยังเป็นแบบเด็กน้อยอยู่
อืมพอหันมาทำด้านธุรกิจเนี่ยมันคิดค้นอะไรแบบแปลกๆขึ้นมาแบบหลายๆแบบสินค้าขึ้นมาใหม่เรื่อยๆไหมคะแฮนนา
อุ๊ยความจริงก็คิดไว้หลายอย่างมากแต่ก็ยังไม่กล้าทำคือเราก็จะชอบไปโผล่ในงานนู้นงานนี้
อ่า
เพราะว่าไปแบบไปลอง test บ้างเวลาเขาเปิดงานที่แบบว่ารวมตัวสินค้าดังอะไรเราก็ไปไปลองไปลอง
อ่า อ่าอ๋อเรียกว่าต่อไปชิ้นต่อไปนี้ต้องเกี่ยวกับเครื่องสำอางหรือเปล่า
อุ๊ยไม่ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่แค่แบบไปลองเผื่ออนาคตอยากทำขึ้นมาใช่
<laughs> อ่า อืมอ่าโอเคอ่ะสุดท้ายนี้ให้ฮันนะฝากเพลงใหม่ล่าสุดหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะก็ฝากอัลบั้ม Glow นะคะ ตอนนี้ก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มีทั้งหมด ห้า เพลง แต่ว่าเพลงที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ ก็คือเพลง Snooze นะคะ ไปฟังกันเยอะๆได้นะคะ เอ็ม วี ปล่อยแล้วก็ฝากด้วยนะคะ โฟร์ อีฟ มี เจ็ด คนค่ะ โฟร์ อี วี อี โฟร์ อี เ เริ่ม
เย้โอเค